ตอนนี้ก้อนแล้วนะ
โอ้ย
ถั่วเยอะซุปมะพร้าวไอ้แต่แกล้งเยอะ
ตำมะพร้าวครับผม มาไม่ทัน
ซุป ซุปซุป
ซุป
ซุปมะพร้าว
โอ้ยวะ
เอากัน
ก็เสืออันแม่
มา นี่แหละมาไม่ทันช่วงแรกก็มีพริกมีอะไรธรรมดาเนี่ยครับแล้วก็ใส่
เหมือนตำส้มทั่วไปนั่นแหละ
ตำส้มธรรมดานี่แหละ
แต่ใส่ผักหอมคือกระเพราใบใหญ่
ไม่น่าหน่อยนะยี่รา
ยี่ราครับผมเป็นใบ
ยี่รา
ร้านเทศ
ยี่รารสร้อนแรง
รสตอนแรง
ทีนี้หมดที่วันนี้ การยอนยุ่ง
นะ อาจารย์ยาวยังไม่พูดวะ
ยังไม่ได้ไหม นะฮะมะพร้าวอ่อน
จัดเกียรติ
ช่วยเป็นใจแบบนี้มั้งพอละ
ยักษ์อันนี้
น้ำตาล
ใส่มดแดงเนี่ยตอนนี้มดแดงหายหมด
ที่นี่หายากครับ
มีแต่ไม่มีคนขึ้นไปเอา
ถ้าจะตามสูตรก็ต้องใช้มดแดง
สูตรมดแดง
ชิมแล้ว
ชิมแม่นะทำปลายผัว
ใช่หวะใช่หวะ
เนียม
เพิ่มพระ
จะเป็นน้ำ
ครับมีน้ำ
ผักกล้วยวะ
ไอ้กี้
ของมักของมัก
น่ะตรง
ห้ามน้ำเพิ่มพระนะ
bị hàm ớt hợp hơn
ครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ดุเดือด
มาซิมก่อน
กับพระห้ามละดังเซินดินะ ห้าม
หาร้านเข้ามาเลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ลูกยอ
มือตามลูกยอ โอ้โหทนายมดแดงนี่ใช่สูตรเลยแหละ นะฮะ
ไอ้หักใจแล้วทำไง
ตำมะพร้าว
เสร็จแล้ว
โอเค
รับประทานวางไว้ข้างๆ
เขาไม่เอาไปที่อื่นเขาจะให้กินขอบยกไป
เขาจะให้กินขอบครกครับนี่คือสูตรที่นี่ฮะ
ถ้ากินที่อื่นมันไม่อร่อย
สูตรโบราณโบราณหมดฮะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ
เจ้าเอ็มบุ้งจะอ้อย
โอ้ย
เอตะซอยเอ็มเออ
มาโลด ต้องเก็บ จากต้นนะฮะถึงจะอร่อยจะสด
ไม่มีหลังเยี่ยมนี่
ไม่ต้องใส่จานใส่กระบวย
ๆเนี่ยหรือว่าวางข้างครกนี่นะครับ
ครกโบราณกันอย่างนี้
โบราณกินอย่างนี้แหละอร่อย มาเนอร์มาเนอร์
เด้อ
มาเนอร์มาเนอร์ พอดีกลับมาบ้านนะครับก็เลยมาชิมเมนูบ้านๆกันบ้าง ความมาก
มาแปลงยัวเด้อนาเด้อ
จุเหยาะโตงครับผมภาษาคุยครับ
แต่ญายัวเดือดตรงนี้เถอะนะ
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยจริงอร่อยจริง เคอรี่อ่ะ มาส่งของมาบาย
ฟังมองไปดาว
มันจะซูซ่ามาก สุดยอดจริง ห้ามมารู้ <laughs> นี่แหละฮะวางข้างครก ครกตำข้าว
ครับผมดูเด็ดเผ็ดมันมากนะครับกับการ ตำมะพร้าวอ่อนนะครับผม ใส่ใบยี่หร่ารสร้อนแรงหรือว่าที่นี่ก็เป็นใบกะเพราใหญ่นี่นะครับ อร่อยจริงอะไรจริงลักษณะการตำก็แรกๆไปถ่ายไม่ทันก็ตำเหมือนประมาณนี้แหละครับก็ ใส่พวกเครื่องปรุงอะไรธรรมดาแล้วก็ใส่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเป็น มดแดงถึงจะถูกสูตรนะครับผมใส่มดแดงเข้าไปแทนมะนาวมันจะอร่อยมากครับผมยังไงก็ฝากติดตามเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็ช่วงนี้กลับมาบ้านเพิ่งมาได้เมื่อวานมาพักผ่อน เป็นระยะเวลา1สัปดาห์นะครับผม1สัปดาห์เพราะว่า หลังจากที่ถ่ายหนังมาแล้วก็ตัดต่อมาร่วม4เดือนเต็มๆก็ วันนี้มาพักร่างกายสักสัปดาห์หนึ่งก่อนนะครับก็ จะมาถ่ายอะไรมีอะไรเด็ดๆที่นี่เดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆเหมือนกันส่วนที่สรยะก็อยู่ที่สวนนะครับก็ ถ้าทางนู้นมีอะไรแกก็จะอัปเดตทางนู้นเหมือนกันในช่วงเดียวกันนี่แหละยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนขอกล่าวคำว่าจุ๊กกะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ